ฉะนั้นบรรดาญาติโยมก็ ท้ายๆก็ขยับขยับหน่อยนึงครับข้างหน้าก็ช้าๆนิดหนึ่ง เอาใจซึ่งกันและกันนะโยมนะ เราเป็นคนไทยด้วยกัน เรานับถือศาสนาพุทธ พุทธก็อันเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆทำอะไร แต่ว่าช้าๆได้พาเร่งงานนะ ถ้าหากว่าเร็วมากกว่าพระ มันฟันไม่เข้ากับบินเหมือนกันนะ แต่หัวเครื่องบินก็เรียกบิน ญาติโยมก็ เดินทางมาท้ายก็มารอรับตอนนี้ได้ ก็คงจะฉันที่นี่ ถ้าหากไปที่นี่ก็ไปไว้ ที่นี่ไหม ฉันที่นี่เปล่าโยม ก็คงไม่ได้โยม ตาลูกกันเลย
รอบที่สอง
ญาติโยมยังไม่ได้มาร่วม กันสนุกสนาน การสร้างบุญสร้างกุศลนะโยมนะเชิญ อาตมาขอเชิญบรรดาญาติโยมมาร่วมกัน
คนเยอะคนเยอะ
แต่
ใช่
ในปีนี้ก็ถือว่าบรรดาญาติโยมก็พอสมควรนะโยมนะ ก็วัดเราก็ยังวัดเล็กๆไม่ใช่วัดใหญ่โตอะไร แต่วัดเรานั้น
มา
ฉะนั้นบรรดาญาติโยมก็เดี๋ยวจะตกตกใจ
อืม เออ ถือมาเลยฮะ วันนี้เอาเนี่ยข้าวเหนียวไก่ส้มตำตำไม่ทันเลยไอ้ลูกสะใภ้กำลังตำอยู่บอกหยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> มาก่อน ฮะ ใช่ อืม อืม
ช่วยเหลือเขา เราเคยเป็นทหารเก่า อยู่กับเจ้านายเก่าก็ไปหาเจ้านายด้วยของคุณ ให้บรรดาญาติโยมได้ช่วยกัน เห็นแล้วญาติโยมก็ปลื้มใจ อาตมาอายุ80แล้วอย่างนี้81ขึ้น ยังหนุ่มไหมยังหนุ่มหล่ออยู่นะ81 91เลย เต็มที่เราไม่ต้องกลัว
เราเดินกันเราก็กลัวเอง
แต่ว่าสังขารไม่ต้องกลัว รอบที่หนึ่งผ่านไปรอบที่สองก็ผ่านมา รอบที่สาม เอาเขาสิจะเดินเฉยๆยืนเฉยๆไม่ดีต้องออกกำลังบ้าง ต้องเตะต้องย้อนเดินหน้าเดินหลังถอยหน้าถอยหลังอะไรกัน อันนี้เก่งมาก อาตมาแต่ก่อนก็ชอบนะโยมนะ ชอบลำดาบกองชอบอะไรเนี่ย แต่ไม่ค่อยชอบกินเหล้าเมาสุรานี่ไม่เอาเครื่องดองของเมาเนี่ยไม่เอาเลย เคยอยู่กับบิ๊กๆมาแม่ทัพมา แกบอกว่าอย่าไปกินนะน้อง เหล้าไม่ดี
ตอนนี้นะคะ
กินแต่ข้าวพอ
โบสถ์นะคะอยู่ที่วัดหนองขาม
อยู่กองทัพภาคที่หนึ่งมา
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
2 ปี รับใช้เจ้านาย แล้วก็ออกมาบวชเลย มาบวชก็ เขามาให้เป็น เจ้าวาดอีกโอ้ มัน ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ต้องเอาเขาให้แล้วต้องเอา <laughs> ดังนั้นบรรดาญาติโยมก็มาเรื่อยๆนะโยมนะ มาเรื่อยๆเอาให้ได้บุญน่ะ เป็นของเราอยู่แล้วเป็นเนี่ยให้เต็มที่อาตมาไม่เอาไปมาไปเรียยกตกขยม นะ สวยแม่ มันผอมไปนิดหนึ่งแม่อ่อนหญ้าเกี่ยวหญ้าน้อยผอมไปนิดหนึ่งถ้าอ้วนกว่านี้หน่อยสวยกว่านี้เยอะ นะ แต่มาบัวผอมนี่เลยแสดงว่า เจ้าของไม่ค่อยดูแล ว่างั้นอาตมาเลี้ยงเยอะ วัวนี่ เลี้ยง 30-40 ตัวแต่ก่อนนี่
สวยสดงดงามนะคะในการ ทำบุญนะคะร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ก่อนจะบวชเนี่ย เลี้ยงไปฝูงเลยอ่ะ แต่ตอนนี้ขายหมดแล้วโยมก็ขายหมดแล้ว พออาตมามาอยู่เขาขายหมด อ้าวญาติโยมที่อยู่ข้างท้ายอยู่ข้างหน้ารอนิดนึง ใจเย็นๆเดี๋ยวมีข้าวให้กินกลางวันโยมไม่ต้องกลัว อย่าไปเต้นแรงมากเลยหิวมากก็ข้าวไม่พอกินได้แย่ ญาติโยมนะแม่ครัว ญาติโยมมาข้าวมาโอ้ญาติโยมมาคุณอาปาข้า ชื่นใจโยมเห็นบรรดาญาติโยมแล้วชื่นใจ ชื่นใจกับบรรดาญาติโยม ใจบุญใจกุศลมาร่วมกัน ถวายกฐิน ในปีนี้ อาตมาก็ขอขอบใจบรรดาญาติโยมเป็นอย่างมาก ที่ ช่วยกันทนุบำรุง พระพุทธศาสนาของเรา ถ้าหากขาด อุบาสกอุบาสิกาแล้วก็แย่ทุกวัด แต่มาเห็นว่า ไม่มีการเคร่งเครียดที่นี่ การต้อนรับขับสู้ทุกอย่าง ญาติโยมเข้ามาแล้ว มีอะไรบอกอาตมาได้ขาดเหลืออะไรบอกอาตมาได้ ถ้าขาดปัจจัยไม่มีนะโยมนะ ถ้าขาดปัจจัยไม่มี แล้วญาติโยมก็คิดว่า จนโยมเจ้าวัดวัดหนองขามไม่ใช่รวย แต่ว่าน้ำใจนั้น ท่วมท้น อาตมาก็เป็นเด็ก คนสุดท้องน้องคนสุดท้ายของตระกูล มีพี่น้องด้วยกัน6 คนผู้หญิง3ผู้ชาย3อาตมาเป็นคนสุดท้าย แต่พอ มาบวชโอ้
เนี่ยนะคะบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูชุติมาพร ชาแนล ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ